สวัสดีครับ Saranrom Coin FC นะครับก็ช่วงนี้เป็นคลิป แบ่งปันเหรียญนะครับใช้ชื่อว่าผู้ชายขายเหรียญละกันนะครับเดี๋ยวเพิ่มช่วงใหม่เข้ามา ในช่องนี้นะครับเนื่องจากว่า ลงคลิปทางช่องนี้แล้วกระแส ตอบรับดีนะครับมีคนเห็น มากขึ้นนะครับแล้วก็มีสอบถามเรื่องเหรียญกันเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับก็รีวิวแบ่งปันในช่องนี้ไปด้วยเลยละกันนะครับก็ใช้เวลาไม่นานนะครับพยายามทำคลิปสั้นๆไม่เกิน5นาทีละกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าคลิปนี้มีเหรียญอะไรมาแบ่งปันบ้างนะครับกติกานะครับช่วงแบ่งปันนะครับ ผมจะแจ้งราคาเหรียญที่ผมแบ่งปันนะครับ ถูกหรือแพงนี้ไม่เกี่ยวนะครับซื้อถูกซื้อแพงขายถูกขายแพงอยู่ที่ท่านพิจารณานะครับราคาขายขึ้นอยู่กับต้นทุนที่ได้มานะครับอย่าเปรียบเทียบกับช่องอื่นนะครับเพราะว่าช่องอื่นอาจจะขายแพงเพราะว่าต้นทุน ได้มาแพงนะครับหรือว่าบางรายการช่องอื่นอาจจะขายถูกเพราะว่าต้นทุนอาจจะได้มาถูกนะครับเอาเป็นว่าอยู่ที่ความพอใจดีกว่านะครับพยายามเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่ถูกที่สุดให้กับตัวท่านเองนะครับอันนี้ทุกรายการมีค่าจัดส่ง50 บาทนะครับผมส่งเป็น EMS นะครับ วันนี้ก็มีส่งนะครับ เนี่ย1กล่อง 1กล่องนะครับ2กล่อง3กล่องนะครับ วันนี้มีส่งช่วงเช้า3กล่องนะครับก็เดี๋ยวบันทึกคลิปนี้เสร็จแล้วก็จะไปส่งเหรียญให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อมาเมื่อวานนะครับก็เลยเวลามาเยอะแล้วมาดูเหรียญกันดีกว่านะครับอันนี้เป็นเหรียญตกค้างนะครับเหรียญ1บาทเรือหงส์ เหรียญ1บาทเรือหงส์ผมมีอยู่ประมาณ100เหรียญนะครับ ผมขายเหรียญละ2.50 บาทนะครับ1บาทเรือหงส์สภาพผ่านการใช้งานนะครับ มีอยู่100เหรียญนะครับ ขายเป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับขายเหรียญละ2.50 บาทนะครับใครสนใจก็ทักได้นะครับ เหรียญ1บาทเรือหงส์ก็มีอยู่ประมาณ100เหรียญนะครับ เอาชุดนี้แล้วกันนะครับชุดนี้ก่อน เป็นเหรียญวาระนะครับวาระ ไม่ได้ตัวติดหายากมากมายนะครับสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ2เหรียญ2เหรียญนี้แบ่งปันในราคา50 บาทนะครับ ตามรูปเลยนะครับ ใครที่สนใจก็แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับแล้วก็ส่งรูปมาทางไลน์นะครับมีแค่ชุดเดียวนะครับ เป็นเหรียญ10 100 ปีโรงพยาบาลกลางนะครับ ใส่ตลับนะครับแล้ววันนี้เป็นเหรียญสมเด็จย่านะครับพอดีเจอมานะครับ นี่นะครับ2เหรียญนี้50 บาทนะครับ ไปเร็วๆนะครับ2เหรียญนี้50นะครับแล้วก็ ออมสินนะครับผมมีเหรียญ10บาทออมสิน4เหรียญนะครับ สภาพผ่านการใช้งานนะครับ แบ่งปันเหมาไปเลยนะครับ ชุดนี้4เหรียญ150บาทนะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับเดี๋ยวพลิกให้ดูด้านหน้าด้วย อาจจะเร็วสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะใช้เวลานานเกินไปนะครับ นี่นะครับออมสิน4เหรียญนะครับเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยเช่นเดียวกันนะครับ4เหรียญ150บาทนะครับเหรียญละเท่าไหร่เพื่อนๆลองคำนวณดูนะครับ แล้วก็ เอานี้แล้วกันนะครับ มีอีกเหรียญหนึ่ง รีบๆนะครับเดี๋ยวจะเกิน5นาทีนะครับผมมีเหรียญ10สตางค์ หางยาว1เหรียญนะครับ เหรียญนี้ FC ส่งมาขายนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับ อันนี้หางยาวชัดเจนนะครับ เหรียญนี้แบ่งปันในราคาเหรียญละ300บาทนะครับ ถ้าใครมีอยากจะขาย ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าผมซื้อไม่ถึง300นะครับ <laughs> ซื้อประมาณไม่เกิน200นะครับเพราะว่าผมขายแบ่งปันในราคาเหรียญละ300นะครับ นี่คือแบ่งปันนะครับ เหรียญนี้300บาทนะครับ ทำคลิปช่องนี้ก็ดีนะครับจะได้เข้าใจกันมากขึ้นว่า <coughs> ราคาซื้อขายมันเท่าไหร่นะครับ เหรียญนี้300นะครับ10สตางค์หางยาว มี1เหรียญนะครับ <coughs> แล้วก็อันนี้ก็ส่งมาขายเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ขายเหมาไปเลยนะครับ50สตางค์ปี34 4เหรียญนะครับพอดีเหรียญ เก็บไว้ เป็นอาทิตย์แล้วนะครับไม่มีเวลาคัดมาลงขายนะครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพเหรียญก่อนนะครับเป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับปี34อันนี้ด้านหลัง นี่มีคราบนะครับ มีคราบ1เหรียญนะครับดูพิจารณาก่อนนะครับ เหรียญที่2เหรียญที่3เหรียญที่4นะครับ อันนี้ด้านหัวชัดเจนนะครับ พิจารณาให้ชอบก่อนนะครับ ดูด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับด้านหลังสภาพยังดีอยู่นะครับ50สตางค์ปี34ชุดนี้4เหรียญแบ่งปันบวกบางๆนะครับบวกบางๆชุดนี้ผมขาย4เหรียญ200บาทตกเหรียญละ50บาทนะครับมีชุดเดียวนะครับมีชุดเดียวได้สำหรับ1ท่านเท่านั้นใครที่สนใจติดต่อไลน์ให้ถูกนะครับ ช่อง แบ่งปันเหรียญติดต่อไลน์ Saranrom 888นะครับตามที่ผมขึ้นให้ดูนะครับนี่นะครับติดต่อไลน์ Saranrom 888เท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจก็ ทักไลน์มาได้เลยนะครับ